พี่วา
เก้า
ขยับ
แล้วนี่
ออกไปหน่อยได้ไหม
มาถูก ไม่ผิดร้านแน่
ยิ่งมองใกล้ๆเนี่ย
ไม่ผิด
ก็ยิ่งน่ารักเหมือนกันนะบีเกิล
ใช้เวลาเล่นเนี่ย
คือ พี่วา
กั้นหายใจไว้นะไว้
โอ้ยถ้าพี่วาจะจับได้เพราะเสียงหายใจก็ปล่อยเขาจับได้ไปเถอะ
พี่วา
อะไร
กั้นหายใจไว้ นะ บอกให้กั้นหายใจไง
พี่วา
จะเรียกอะไรกันนะกันหนา
คือ
เป็นไง กูเนียนปะพี่อา
เนียนมาก กูนึกว่ามึงผ้าคลุมล่องหนนี่ถ้ามึงเดินผ่านวาเลยตอนนี้นะแม่งไม่เห็นมึงเลย
พี่วา
ใช่ไหมล่ะบอกแล้วแผนเนียนเนียนสุด
คือ
กูประชด
ว่า
เอ้าพี่วาไม่ได้แล้ววะ
เอ้า น้องอาร์ม ถือต้นไม้ไว้ทำไมอ่ะ แฟชั่นใหม่เหรอ
ว้า เห็นผมด้วยเหรอครับ เออพี่วาครับ มาทางนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวผมพาไปเดินเที่ยวครับ
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวพี่วายืนตรงนี้นะครับ คือ ผม ปวดฉี่
พี่วาครับ
ผมเอามงกุฎมาให้ครับพี่
ใช่ครับ คือ
เก้า
พี่วา ที่ก้าวบอกว่า ก้าวจะสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วมาสู่ขอพี่อ่ะ ก้าวคิดว่า ก้าวทำได้แล้วนะ
อะไรเนี่ย
ก้าวคิดว่าก้าวโตพอที่จะ ดูแลพี่ได้แล้วอะ แต่งงานกับก้าวนะ ขอบคุณนะพี่ ขอบคุณที่ทำให้ก้าวอยากเป็นคนที่ดีขึ้น ขอบคุณที่รอ คอยดูแล แล้วก็คอยสอนก้าวมาตลอด ก้าวไม่รู้เลยอะว่าถ้าชีวิตก้าวตอนนี้ไม่มีพี่อะชีวิตก้าวจะไปทางไหนต่อ
พี่ก็ต้องขอบคุณก้าวเหมือนกันนะ ที่ทำให้พี่รู้ว่ารักแท้จริงๆมันเป็นยังไง และพี่ก็ขอบคุณนะ ที่ก้าวตั้งใจเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อพี่
จูบเลย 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 จูบ
รักนะครับ
พี่ก็รักก้าวเหมือนกันนะ